นะคะ เพื่อนบอกปุ๊บรีบเขียนเลย ไม่มี เอายังคะอ่ะทีนี้อย่างนี้นะคะเสาร์ค่ะ อาทิตย์ค่ะโอ้มีครบเจ็ดวัน นอกจากนอกจากป้านงเยามีปัญหาเรื่องเลือกไม่ถูกแล้วมีใครอีกไหมคะ คนอื่นเขียนหมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะโอเคค่ะทีนี้อย่างนี้หนูรบกวนอย่างนี้นิดนึง ช่วยช่วยขยับสังขารอันแข็งแรงของท่านเฮ้ยเราเอาน้ำออกก่อนดีไหมคะมันจะหกไหมเนี่ยเอาแก้วเก็บน้ำก่อนดีไหมคะเดี๋ยวเตะกันหกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเอาถาดมาเก็บให้ค่ะ เด็กๆอย่าวัดกันเองมานี่เอาถาดมาเก็บแก้วน้ำก่อนเดี๋ยวหก น้องใหม่ค่ะยังไม่เคยลงชุมชนกำลังตื่นเต้น เดี๋ยวน้ำหกเดี๋ยวน้ำหกเพราะเดี๋ยวเราจะขยับไปขยับมาวันนี้ยังขยับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปจะขยับเยอะ ถ้าท่านเป็นไขมันในเลือดสูงก่อนความดันจะตามมาเบาหวานจะตามมาโรคหัวใจจะตามมาถ้าท่านเป็นโรคหัวใจก่อนแล้วควบคุมไม่ดี คือคือมันเป็นญาติกันอะมันเป็นเครือญาติกันเหมือนเป็นไอ้นี่เลยอะค่ะเป็น เป็นเครือข่ายเป็นเครือข่ายแล้วมันทิ้งกันไม่ได้เลยนะไอ้พวกนี้แปลกสี่โรคเนี่ยค่ะมันจะตามกันมาติดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราจะสอนให้ท่านห้าครั้งเนี่ยถ้าท่านสามารถที่จะเอาไปปฏิบัติได้เนี่ยมันจะป้องกันสมมุติว่าเป็นอยู่แล้วโรคหนึ่งก็อยากให้โรคที่สองมันมาถึงนึกออกไหมคะท่านก็ดูแลโรคนี้ของท่านให้ดีมันจะอยู่กับท่านไปจนตายท่านไม่ต้องกังวลเพียงแต่ดูให้มันดีๆแล้วอย่าให้อันอื่นอย่าให้มันชวนเพื่อนมันเข้ามาหาเราอีกแค่นั้นพอแล้วพอแล้วนะคะสิ่งที่เราอยากได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันโรคความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดเป็นโรคเรื้อรังเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ทำนะคะแต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาต แนะนำก่อนลืมวันนี้มากันเยอะมากเลยตัวหนูเองนะคะชื่อจริงชื่อณัฐิยาโสภิตพรมงคลเป็นพยาบาลวิชาชีพศูนย์บริการสาธารณสุขสี่สิบบางแคเป็นหัวหน้างานอนามัยชุมชนนะคะส่วนใหญ่ก็จะก็จะอยู่ในศูนย์นะคะไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้ออกมายกเว้นว่ามีกิจกรรมก็จะออกมาทำกิจกรรมกับน้องๆนะคะแล้วก็จะมีน้องทีมงานอนามัยชุมชนทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ด้วยกันเกือบสิบชีวิตนะคะเดี๋ยวคงต้องเริ่มจากพยาบาลก่อนจริงๆวันนี้เรามีเจ้าของโครงการไม่ใช่เหมียวหรอกแต่ว่าเป็นพอดีเป็นพอดีเป็นน้องมาใหม่นะคะก็เลยให้น้องทำโครงการแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวก็อาอาจจะครั้งต่อไปเดี๋ยวน้องคงจะเริ่มทำดำเนินโครงการแล้วนี่ไม่ใช่น้องนะเพื่อนกันจริงเป็นเพื่อนเพิ่งย้ายออกมาก็เลยมาเป็นน้องใหม่นะคะเดี๋ยวให้แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสศิสกุลจันทรศรีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแก้มนะคะก็เพิ่ง
ตัวนี้ตัวฮะ
เพิ่งย้ายมาอยู่ศูนย์สี่สิบบางแคเมื่อตอนปีมิถุนาห้าห้าที่ผ่านมาค่ะ บางท่านอาจจะเคยเห็นหน้ากันมาแล้วค่ะ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ โครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการจากกองสุขศึกษานะคะที่เลือกเป็น เลือกชุมชนมาชุมชนหนึ่งของของกรุงเทพมหานครนะคะเลือกมาสี่ชุมชน
ขอบคุณมากนะคะแก้มนะคะเป็นน้องใหม่มาอยู่เพิ่งจะอยู่ได้สักปีหนึ่งก็เดี๋ยวคงจะเห็นกันมากขึ้นถ้าไม่ถ้าไม่ถอดใจแล้วย้ายไปก่อนเพราะว่าเราจะบอกกับน้องๆเสมอว่าศูนย์สี่สิบเนี่ยถ้าไม่เคยเทียมเกวียนมาก่อนนะอยู่ไม่ได้ เนาะนะคะถ้าไม่เคยเทียมเกวียนมาก่อนถ้าจะเป็นน้องหมูเนี่ยเขาจะต้องบอกเลยว่าถ้าไม่เคยลองฟางนอนมาเนี่ยมึงอย่ามาศูนย์สี่สิบนะคะอ้าวอย่างนั้นเชิญท่านต่อไปน้องหมูเชิญน้องหมูก่อนเลยก็ได้นี่เป็นคนเก่าของเรานะคะน้องหมูคนเก่าณวันนี้ไม่ได้ใส่ชุดพยาบาลเพราะว่าปัจจุบันชุดพยาบาลใส่ไม่ได้แล้วนะคะต้องขออนุญาต <laughs> เขาจะขอเข้ากลุ่มด้วยวันนี้
สวัสดีค่ะ สุวรรณจันทสาโรนะคะ หมูปิ้งนะคะ ถ้าเกิดคนเก่าๆก็คงจะคุ้นหน้ากันดีนะคะ วันนี้อวบอันกว่าเดิมนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้หมูเข้ากลุ่มกับเขาด้วยนะ ไปทำเหมือนพี่เลยแหละ แต่แต่ไม่ได้เจาะเลือดอย่างเดียวเท่านั้นเองกลัวเข็มนะคะ น้ำหนักน้ำหนักหมูเจ็ดสิบห้ามีใครหนักกว่าในหมูไหมคะเนี่ยโอ้ดี นะคะ ก็เกินเหมือนพี่ๆนี่แหละ เดี๋ยวจะลองดูว่าถ้าเกิดเข้ากลุ่มพร้อมพี่ๆเนี่ย เจ้าหน้าที่เองเนี่ยจะลดได้แค่ไหนนะคะ
จากเดิมจากเดิมเท่าไหร่จากเดิม
จากเดิม
ปีที่แล้วเอาแค่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วน่าจะหกสิบกว่าๆมั้งคะ หลังจากที่เข้ากลุ่มพี่ๆมานะคะ เดี๋ยวจะดูว่าเดี๋ยวมาแข่งกันเนอะว่าใครจะลดได้มากน้อยกว่ากันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวหมูจะนำทีมนะคะ อาจจะมากไปกว่าเดิมก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องลดน้อยลงกว่าเดิมนะคะ วันนี้มีอะไรก็ก็เรียกใช้เรียกใช้บริการกันได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ
อ่าค่ะคราวนี้เชิญน้องน้องสุดท้องของเราเลยนะคะน้องน้องเพชรย้ายมาใหม่เหมือนกันเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวเองพยาบาลเราเหลือแค่นี้ค่ะสี่คนทำงานเยี่ยมเทียมเกวียน
สวัสดีค่ะพรเพชรโชคแสงนะคะ ชื่อเพชรน้องใหม่อยู่ที่นี่ได้ปีหนึ่งแล้วนะคะ ก็สำหรับพี่ๆอสสก็คงเจอเพชรบ้างแล้วเนาะปีหนึ่งนะคะ มีใครยังไม่เคยเจอเพชรบ้าง ส่วนมากที่มานั่งอยู่นี่ยังไม่เจอเนาะแต่ว่าต่อต่อไปก็คงจะเจอกันมากขึ้นค่ะทำงานอยู่ที่นี่ได้ปีหนึ่งแล้วต่อไปถ้ามีอะไรที่ให้ช่วยเหลือหรือว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้ก็โอเคนะคะเรียกใช้ได้ค่ะ
น้องใหม่นะคะน้องเพชรนี่ปกติร้องเพลงเพราะมากอยู่ที่ย้ายมาจากตากสินโรงพยาบาลตากสินเมื่อกี้แก้มย้ายมาจากวชิระนะคะก็ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแต่ว่าพอดีอยู่ที่วชิระมานานแล้วก็เพิ่งจะชวนคนเก่าเลยมาแนะนำนิดนึงเผื่อลงมาในชุมชนเห็นหน้าเห็นตาอย่างนี้อย่าเอา น้ำสาดมันนะคะ <laughs> คือเขาคือน้องพชชของเราพนักงานสุขภาพชุมชนเชิญทั้งหมดเลยเอาเชิญน้องเก่าก่อนน้องนกน้องนกก่อน น้องนกน้องจิ๋ม น้องอ้อย อ่ามาเลยค่ะ ปีนี้เราเปลี่ยนใหม่เราได้ผู้ชายมาสักสองคนเปลี่ยนมั่งเอาผู้ชายมาไว้เป็นประดับงานเยี่ยมบ้าน นะคะเอาน้องนกก่อนเลยน้องนกเนี่ยจะเคยเห็นหลายท่านนะคะเวลาเข้าไปที่ศูนย์ แนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะชื่อนกค่ะช่วยงานชุมชนนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะลงคอมอยู่หน้าห้องพยาบาลนะคะ
แค่นี้ ชื่อนกนะคะเรียกใช้ได้แล้วนกปกติจะเป็นพนักงานลงข้อมูลของของงานชุมชนก็จะอยู่ในศูนย์ไม่ค่อยได้ออกมายกเว้นว่าถ้ามีกิจกรรมก็จะเหมือนเหมียวก็จะออกมาตามกันออกมาคนที่สองค่ะอาเชิญค่ะแก่ๆตามกันลงมา
ชื่อจิ๋มค่ะ
เป็นใครมาจากไหนอะไร น้องจิ๋มจะน้องจิ๋มจะเป็นพนักงานสุขภาพชุมชนอีกคนที่อยู่เก่าแก่แล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับอสสสสทุกท่านจะรู้จักดีเพราะว่าน้องจะโทรจิกโทรตามเรื่องรายงานนะคะคนที่สามนี่ก็อยู่มานานละชื่ออ่าแนะนำตัวเอง
ก็ชื่อสิริพรศรีมาลัยชื่ออ้อยค่ะ ก็ถ้าเป็นบ้านตามบ้านคนไข้ก็จะเห็นหน้าอ้อย <laughs> ทุกๆเดือน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้น้องจะลงช่วยช่วยนกลงเรื่องข้อมูลชุมชนตอนหลังมานี้ด้วยความสามารถของเขาในการที่จะว่องไวก็เลยเปลี่ยนออกไปเยี่ยมคนไข้ดีกว่านะคะก็จะตอนหลังมานี้ถ้าเกิดถ้าเกิดใครอยากเจอน้องเขาก็เป็นคนไข้ซะแล้วก็จะได้เจอนะคะอ่ะทีนี้ที่เหลือจะเป็นน้องใหม่นกไปได้ละ <laughs> เอาน้องใหม่มาอ่ะ
สวัสดีครับ ผมศิลาคำจุนชื่อเล่นม่อนนะครับ ก็น้องใหม่ทำงานมาได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนนานมากนานมากชื่อน้องมอดนะคะมอดเดี๋ยวคนจะไม่รู้จักนะคะอีกคนชื่อปวกอ๋อไม่ใช่
สวัสดีครับ ผมชื่อจิรพลคำเอก ชื่อเล่นชื่อเตยครับทำงานได้เดือนกว่าๆแล้วครับผม
น้องเต้ย ทำทำพร้อมกันค่ะพวกนี้เดือนกว่าๆทั้งนั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวารุณีโพธิยานะคะ ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ สวยที่สุดที่กลุ่มนี้ค่ะ
โอเคน้องวิวนะคะน้องวิวก็มาช่วยงานชุมชนอ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อทานทิพย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหนูค่ะ
น้องหนูนะคะแต่ว่าน้องหนูนี่จะเห็นกันเฉพาะเวลาทำกิจกรรมแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวน้องเขาจะไปรับงานอนามัยโรงเรียนนะคะและจริงๆเรายังมีน้องอีกสองท่านซึ่งพอดีน้องติดสอบเขาเขาเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยเป็นน้องใหม่เหมือนกันเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสหน้าก็ก็จะแนะนำกันนะคะโอเค พฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์เดี๋ยวเชิญน้องประจำกลุ่มเลยค่ะเชิญน้องๆประจำกลุ่ม เชิญน้องๆประจำกลุ่มตามวันเลยค่ะ วันศุกร์อยู่ที่น้องหมูเลยค่ะอ้าวใครเกิดวันจันทร์ใครเกิดวันจันทร์ วันจันทร์เต้ยเกิดวันอะไร เต้ยเกิดวันอาทิตย์ไปสุดนู่นเลยวันอาทิตย์หาน้องเต้ย อ่าได้ได้อ่าวันเสาร์วันเสาร์ พฤหัสพฤหัสอยู่กับมอดเลยค่ะตรงนี้พฤหัสอยู่ต่อพี่หมูอยู่ต่อพี่หมูมอดอยู่ต่อพี่หมูอ่าวันจันทร์ใช่ไหมคะวันจันทร์อังคารค่ะ พุธค่ะ คนไหนซ้ำมาเพชรเกิดวันอะไร เสาร์อ่าใครอยู่ซ้ำ อาสาว โอ้วันอะไรเพื่อนแล้วลองดูว่าข้อไหนที่มีเหมือนกันอันไหนที่มีไม่เหมือนกันให้เขียนเป็นความดีแล้วเดี๋ยวเราจะให้ส่งตัวแทนออกมาแล้วสรุปความดีของของวันนี้ดูซิว่าแต่ละวันเนี่ยมีความดีอะไรที่มันเหมือนกันมากระดาษ เอ สี่ มาเปล่ากระดาษ เอ สี่ มาแจกนิดนึงเร็ว แล้วก็เอาปากกาไปอ่าไปแต่ละกลุ่ม ไม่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 คุณวันอะไรอยู่ก็พูดความดีของตัวเองให้มันอยู่ในวันนั้นแหละ อ้าวกระดาษ เอ สี่ เขียนพอไหมคะความดีของแต่ละวันอ๋อ ให้ทุกคนอ่านของตัวเองเองนะคะแล้วก็อ่านให้เพื่อนฟังด้วย
รวยรวยมากป้า
จริงใจหน่อยจริงใจ ป้าปทุมทิพย์บอกว่าขอกระดาษ เอ สี่ อีกใบหนึ่งเขียนไม่พอวันอะไรเนี่ยหมู
วันจันทร์เราน้อยนะ
อ่านนี้อ่านนี้แล้วก็ติ๊กซ้ำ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 แล้วก็ บอกว่าก็เขียนข้อเลยแล้วคนไหนเหมือนกันก็ไม่ต้องเขียนซ้ำติ๊ก
แล้วมองไม่เห็นต้องให้คนอื่นมอง
เดี๋ยวจะบอกว่าเธอใช้ง่ายแต่ถ้าถ้าวันนี้เราพูดไปวันหน้าเราใช้เธอเธอใช้ยากเธอจะโดนบึ้มประนามประนาม
เกรงใจเยอะคนอื่นก็เลย ต้องเอา คุณพี่เนี่ย ใบนี้ก่อนต้องเขียนเป็นหัวข้อก่อนเดี๋ยวหนูเขียนให้แต่ละคน
เชิญค่ะเชิญเลยเชิญเลยเดี๋ยวให้ให้คุณทิพย์ก่อนได้ไหมคุณทิพย์จะรีบไปอะค่ะ
เดี๋ยวกลับ
เนี่ยค่ะ
รักลูกรักสามีเยอะๆนะรักลูกรักสามีดูแลลูกเป็นแม่ที่ดีเนี่ย รักครอบครัว
คือคือถ้ามีก็อย่างมีดีแล้ว
ใจเย็น
ไม่มีก็ดีแล้วจริงๆไม่มีแมวแมวไม่มี
อันนี้ไปแล้วช่วยผู้เหลือมีน้ำใจไปแล้ว
ใจมาก
อารมณ์ดีก็น่าจะมีดูแลลูกดูแลบ้านช่วยเหลือเพื่อนบ้านก็น่าจะใช่แล้วนะ กินได้เออกินได้กินได้ พอดีกินได้มีใครกินได้
พี่เลือกมา เอาเอาขอสองข้อแรกให้แล้ว
ผมนะครับพี่มอดครับ ครับ ผมรู้รหัส
จริงๆเราลืมลงนะเราชอบต้นไม้มากเลย
โอ้โหไปอีกไปอีกเขากันอีกแล้ว
ไม่เราชอบ
ต่อไป
ชอบทำชอบทำน้ำสมุนไพร
ของแมวอะคำตอบเดียวสั้นๆอืม
สั้น สั้นๆมีใจความ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อะไรคะ กลับไปบ้านขอแซงคิวใช่ไหม กลับไปบ้านลูกสาวมาอาจารย์นี่ขอแซงคิวค่ะ กลับไปบ้านแป๊บหนึ่งเพราะว่าพวกเราบ้านอยู่ตรงนี้กลับไปแป๊บหนึ่งได้
เดียว
เอาอยู่ใกล้ๆบ้านเราเนี่ย
คนอื่นเขาเสร็จไปตั้งนานแล้วเขายังไม่ตบมือเลย นั่งอยู่ที่กลุ่มตัวเองก่อนเอาเก้าอี้ไปนั่งเข้ากลุ่มเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราไม่ความดีของคนวันจันทร์ไปเลยว่าเราหลังจากที่เรารวบรวมกันแล้วคนเกิดวันจันทร์จะมีความดีประมาณนี้อ่าเชิญคุณป้าค่ะ ป้ามายืนกลางนี้ค่ะคุณป้ามายืนกลางๆนี้คุณป้าคะเราสวยเราต้องมั่นใจ มายืนตรงนี้เดี๋ยวเวลาถ่ายรูปจะได้สวย
สวัสดีค่ะ นะคะคุณวันจันทร์นะคะ
เอาไม้เข้าไปไว้ในปากค่ะป้า
วันจันทร์เป็นเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ใจดีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ ขยันช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือเพื่อน บ้าน เมตตาและ
ข้อหนึ่งเนาะคนวันจันทร์สรุปแล้วเขามีมนุษยสัมพันธ์ดีใจดีขยันชอบช่วยเหลือเพื่อนเอ่อช่วยช่วยเหลือผู้อื่นชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นเช้าวันไหนใครขี้เกียจถูบ้านก็มาตามคนวันจันทร์ไปช่วยเขานะคะเมตตาใจบุญชอบให้มีความสุขในการให้ใครไม่มีตังก็มายืมยืมเนี่ยค่ะดูนะป้าประจวบป้าพันคุณป้าอะไรนะคะป้าจ๋าอ๋อเนี่ยมายืมได้เลยนะคะถ้าใครไม่มีตังค์นะคะให้เอ่อเขาชอบทำบุญขยันชอบทำงานสังคมแล้วก็เสียสละส่วนรวมเพื่อส่วนตนเอ้ยข้อสุดท้ายเสียสละส่วนตนเพื่อส่วนรวมได้เพราะฉะนั้นเขาถึงชอบสังคมนะคะก็เลยที่ถามคุณป้าว่าคนวันจันทร์ดุไหมเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนเกิดวันจันทร์แล้วว่าพ่อเราดุนะ